เวลาคุณอยู่ในช่วงจิตใจอ่อนแอและเปราะบาง คุณรู้สึกสงสารตัวเองมาก เพราะการที่คนรักมีอีโก้กับคุณ เขาทำพฤติกรรม ไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจทิ้งขว้างคุณ จนคุณรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยว คุณแทบอยากจะถอดใจปล่อยมือจากเขา แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้ราศีเมถุนอาจบอกตัวเองว่า คุณกับเขาคงเป็นคู่เวรคู่กรรมกันแน่ๆ คุณถึงตัดใจจากเขาไม่ได้สักที สุดท้ายชาวราศีเมถุนคะ ถ้าคุณยังไม่เลิก ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้นะคะ หากพอใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดของคุณ หรือเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarottt Horo ด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาคลิปจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่หากสนใจคลิปนี้ชมเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีเมถุน เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน เรื่องมีอยู่ว่า ราศีเมถุนบางคน แม้คุณจะรู้ดีว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักไม่ใช่เรื่องง่าย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักยังมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมาย ที่ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานั้นไปให้ได้ แต่ที่ผ่านมาทำไม่ได้เลย จึงทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันบ่อยๆ บางครั้งทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนถึงขั้น แทบจะร้างลาเลิกรากันเลยทีเดียว ส่วนปัญหาและอุปสรรคขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิตจริงของชาวราศีเมถุนแต่ละคนนะคะ อาทิราศีเมถุนบางคนอาจมีปัญหากับคนรักเกี่ยวข้องกับเรื่อง ทั้งคู่มีอุปนิสัยใจคอ มีทัศนคติมุมมอง และไลฟ์สไตล์แตกต่างกันสุดขั้ว จึงปรับตัวเข้าหากันยาก หรือราศีเมถุนบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่อง พฤติกรรมความเจ้าชู้ เลยทำให้เกิดรักสามเศร้า มีมือที่สาม ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมจะร้างลาเลิกรา ราศีเมถุนบางคนมีความคิดว่า คุณจะลองให้โอกาสความสัมพันธ์อีกสักครั้ง คุณเลยต้องถึงขั้น ยอมเป็นฝ่ายลดลาวาศอกให้คนรักก่อนค่ะทั้งที่ภายในใจลึกๆคุณไม่ได้ยอมหรอกนะคะแต่จะทำอย่างไรได้เพราะคุณตกผลึกในใจแล้วว่าคืนถ้าคุณยังงัดข้อต่อต้านกับคนรักเขาไม่มีวันยอมคุณแน่ๆมิหนำซ้ำเขายังต้องการที่จะเอาชนะคุณอีกด้วยเอาละเมื่อคุณคิดว่าจะให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้ง ครั้งนี้คุณจะทำให้ดีที่สุดหากว่าเมื่อก่อนราศีเมถุนไม่เคยยอมคนรักเลยทุกครั้งเมื่อคุณมีความคิดเห็นต่างจากเขาคุณจะงัดข้อต่อต้านเขาทันทีเพราะคุณไม่สามารถมองข้ามแต่ครั้งนี้มันเป็นสถานการณ์บังคับให้คุณจะต้องฝืนทนเสแสร้งแกล้งทำว่าคุณลดลาวาศอกให้เขาแล้วเมื่อคุณบรรลุกับปัญหาแล้วว่าคุณนี่แหละต้องเป็นฝ่ายลดลาวาศอกให้เขายอมให้เขาชนะไปซะทุกอย่างจะได้จบอีกทั้งถ้าหากว่าคุณกับเขายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันคุณก็อาจจะหยิบยกเอาเรื่องนั้นมาท้วงติงมาตอกย้ำให้เขาได้เข้าใจให้เขาได้เห็นคุณค่าเห็นถึงความสำคัญถ้าหากว่าที่ผ่านมาราศีเมถุนเผชิญปัญหาพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักคุณเคยงัดข้อต่อต้านเขาเพื่อที่จะเปลี่ยนเขาให้ได้แต่ยิ่งคุณงัดข้อต่อต้านเหมือนคุณโยนเชื้อเพลิงลงที่กองไฟยิ่งทำให้กองไฟลุกโชนเผาผลาญเสียวอดวายเลยค่ะหมายถึงทำให้คุณกับคนรักทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างหนักจนแทบทำให้ร้างลาเลิกรากันเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกับคุณไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ฝ่ายคนรักมีอีโก้สูงปี๊ดไม่ลดลาวาศอกให้คุณวันนี้คุณเลยต้องเป็นฝ่ายจำนนลดลาวาศอกให้เขาก่อนเมื่อราศีเมถุนยอมจนถึงขั้นนี้แล้วจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าความอดทนของคุณเรียกได้ว่าเป็นความอดทนขั้นเทพเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าคนรักจะพูดอย่างไรจะข่มเหงจิตใจคุณแค่ไหนคุณกัดฟันทนค่ะในเมื่อว่าคุณตกผลึกในใจแล้วว่าครั้งนี้คุณจะเป็นฝ่ายยอมเขาดังนั้นคุณจึงปล่อยให้เขาข่มเหงเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำเพื่อลวงให้เขาตายใจว่าชนะคุณแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายยอมเขาแล้วแต่ถ้าหากว่าราศีเมถุนมีคนรักเป็นคนประเภทเอาแต่ใจตัวเองเขาก็ยังคงแสดงอีโก้กับคุณอยู่ดีเขาไม่ได้ลดลาวาศอกให้คุณง่ายๆราศีเมถุนเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าขันติขันติขันติใช่ไหมคะเพราะพฤติกรรมอวดดีอวดเก่งของคนรักก็ใช่ย่อยเชื่อว่าที่ผ่านมาการที่คุณกับคนรักทะเลาะเบาะแว้งกันคนรักอาจเป็นฝ่ายยั่วยุทำให้คุณเกิดโทสะจนกดอารมณ์ข่มความรู้สึกลงไม่ได้จึงทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วคุณก็ได้รับบทเรียนจากความสัมพันธ์หายนะคุณถึงได้ตกผลึกในใจว่าต่อให้คนรักเป็นฝ่ายผิดคุณก็ไปงัดข้อต่อต้านไปท้วงติงเขาไม่ได้ต้องยอมเล่นแผนเจ็บตัว ยอมเป็นฝ่ายผิดเสียเองคุณถึงจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ราศีเมถุนรู้ดีว่ามีอุปสรรคปัญหามากมายและแต่ละเรื่องก็แก้ไขยากทั้งหลายทั้งปวงสุดท้ายแล้วอาจขึ้นอยู่ที่คุณถ้าคุณมีจิตใจเข้มแข็งสามารถตัดใจจากเขาได้คุณคิดว่าก็คงพ้นเวรพ้นกรรมแต่ปัญหาอยู่ตรงที่คุณยังแพ้ใจตัวเองยังตัดใจรั้งลาเลิกราไม่ได้ขนาดว่าราศีเมถุนยอมเล่นแผนเจ็บตัวแล้วนะคะปัญหาก็ยังไม่จบยังมีอุปสรรคปัญหาอย่างอื่นหนักหนาสาหัสมากและทำให้คุณรู้สึกท้อเพราะทุกวันนี้สถานการณ์ราวกับว่าเหมือนคุณตบมือข้างเดียวเป็นฝ่ายยื้อความสัมพันธ์เอาไว้เวลาคุณอยู่ในช่วงจิตใจอ่อนแอและเปราะบางคุณรู้สึกสงสารตัวเองมากเพราะการที่คนรักมีอีโก้กับคุณเขาทำพฤติกรรมไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจทิ้งขว้างคุณจนคุณรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวคุณแทบอยากจะถอดใจปล่อยมือจากเขาแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ซึ่งความรู้สึกแบบนี้ราศีเมถุนอาจบอกตัวเองว่าคุณกับเขาคงเป็นคู่เวรคู่กรรมกันแน่ๆคุณถึงตัดใจจากเขาไม่ได้สักที สุดท้ายชาวราศีเมถุนคะถ้าคุณยังไม่เลิกในเมื่อว่าคุณตกผลึกในใจว่ายอมเข้าไปเถอะแน่นอนคุณจึงมี mindset ว่าต้องหลอกเขาให้สำเร็จถ้าคุณเล่นละครได้เก่งแผนยอมเจ็บตัวเป็นฝ่ายลดลาวาศอกให้คนรักก่อนคุณเชื่อว่าการทำแบบนี้สามารถเก็บรักษาความรักเอาไว้ได้แน่นอนว่านี่คือจุดอ่อนของเขาเพราะประเด็นสำคัญก็คือเขาต้องการเอาชนะคุณเมื่อราศีเมถุนลงทุนถึงขั้นนี้แล้วแน่นอนคุณสามารถเก็บรักษาความรักเอาไว้ได้แต่เบื้องหลังของความสำเร็จคุณรู้สึกขมขื่นใจมากและกอดตัวเองร้องไห้ใครที่ไม่ได้เจอกับตัวเองและไม่ได้มาอยู่ในจุดเดียวกับคุณไม่มีวันรู้หรอกหัวใจน้อยๆของคุณบอบช้ำแค่ไหนการที่ราศีเมถุนทำแบบนี้หลายๆคนอาจไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งราศีเมถุนบางคนก็ไม่ได้เลือกเส้นทางนี้คุณคิดว่าทำไมจะต้องทนจบๆกันไปซะแม้ว่าคุณจะราศีเมถุนเหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความคิดเหมือนกันทั้งหมดดังนั้นราศีเมถุนบางคนเลือกเส้นทางชีวิตขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิตจริงของคุณนะคะเอาละเมื่อคุณยังไม่เลิกเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีเมถุนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีเมถุน Unrequited Love ราศีเมถุนคะ เทพคิวปิดแนะนำว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก ยังไม่มีแรงดึงดูดมากพอ ที่จะทำให้คุณกับเขาเก็บรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ ประเด็นนี้อาจหมายความว่าก่อนหน้านี้อาจารย์อ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งไพ่ได้อธิบายแล้วว่า ถ้าคนรักเขาเป็นคนมีอีโก้สูงปี๊ดและถ้าเขาวางกฎเกณฑ์วางเงื่อนไขไว้สูง แน่นอนว่าคุณต้องไต่ขึ้นไปหา คุณต้องทำให้ถึงกฎเกณฑ์ เงื่อนไขที่เขาวางไว้ เขาจึงจะลดลาวาศอกให้คุณ ถือได้ว่าเป็นบททดสอบจิตใจชาวราศีเมถุนบางคนนะคะ แม้ว่าบางคนไม่ยอม ก็อาจจะมองในแง่ว่าคุณจะไปทนทำไม ฉะนั้นก็ให้มันจบๆไป พอมาถึงจุดนี้ต้องให้อำนาจการตัดสินใจกับชาวราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกเส้นทางไหน อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมถุนในเดือนหน้านะคะ